พระเอกดาวรุ่งว่าไง ถูกแฟนคลับเชียร์จากคู่จิ้นเป็นคู่จริงอแมนด้า กลายเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่แฟนๆเชียร์อยากให้เป็นคู่จริง หรือจะมีละครคู่ด้วยกันอีกสักเรื่องสำหรับพระเอกดาวรุ่งริววชิรวิชญ์และสาวลูกครึ่งคนสวยอแมนด้าออบดัม หลังจากที่เจอกันในละครเรื่องมาตาลดา กับบทไตรฉัตรและอรุณรัศมี ทั้งคู่ก็ต่างแยกย้ายกันไป ล่าสุดหนุ่มริวได้ให้สัมภาษณ์ว่า ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันอีก ก็อยากทำงานด้วย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีเรื่องที่ต้องโคจรมาเจอกันส่วนคนที่เชียร์จากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริง ส่วนตัวมองว่าเรื่องความรัก เรื่องอายุไม่เกี่ยว ไม่ติดเลย มันอยู่ที่จังหวะมากกว่า ตอนนี้กับอแมนด้าเป็นแค่พี่น้อง ตอนนี้ต่างคนต่างทำงาน พี่อแมนด้าคิวงานแน่นมาก